สวัสดีค่ะ นี่น้องอลิซใช่ไหมคะ ขอ mini heart หน่อยค่ะ mini heart mini heart เลยทำ mini heart หน่อยนะ mini heart เป็นไหม ขอ mini heart หน่อย โอ้หิวแล้วเหรอ พูดให้ฟังหน่อย แล้ว ขอดูฟันหน่อยได้ไหมคะ ไหน น้องอลิซมีฟันแล้วใช่ไหมลูก โอ้บ่นเลยนะบ่นบ่นบ่น ไหนขอดูฟันหน่อยค่ะเดี๋ยว ป้าขอดูฟันได้ไหมคะ ไหน ไหนฟันของน้องอลิซอะลูก เอามาโชว์หน่อยสิ เอาฟันมาโชว์หน่อย ลูก